รถคันนี้นะครับลูกค้านำมาขายที่โตโยต้าชัวร์นะครับและเราเป็น subcontract กับโตโยต้าชัวร์นะครับจึงได้นำรถคันนี้นะครับมาอยู่ที่ร้านเรานะครับต้องบอกเลยว่าตอนสภาพมานะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับเป็นรุ่น M Sport แท้นะครับกันชนหน้าสเกิร์ตข้างกันชนท้ายนะครับก็หล่ออยู่แล้วแต่ว่าเรายังหล่อไม่พอนะครับล้อแม็กก็เดิมๆโรงงานนะครับแถมภายในนะครับก็เป็นสีส้มคอนยักซึ่งสภาพดีมากนะครับเห็นไหมด้านหน้าด้านหลังนะครับโอ้โหของเนี่ยยังไม่ได้เก็บออกไปเลยนะครับแล้วก็เรือนไมล์นะครับพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะครับลืมบอกปีคันนี้เป็นปี 2020 นะแล้วก็จดทะเบียน 2021 นะครับจะได้การมาได้ change เรือนไมล์มาเรียบร้อยนะครับมีความสวยงามขึ้นทันสมัยมากขึ้นนะครับแถมตัวรถนะครับบอกเลยว่าสภาพเนี่ยไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำเลยนะครับเพราะว่าโตต้าชัวร์ตรวจมาหนึ่งรอบนะครับเราก็ตรวจอีกหนึ่งรอบนะครับเราก็จึงมั่นใจนำรถคันนี้นะครับกลับมาตกแต่ง modify เพิ่มเติมให้มีความสวยงามหล่อลงตัวมากขึ้นนะครับนอกจากนั้นนะครับ BSI บวก warranty คันนี้ยังเหลือด้วยนะถึง 29 เดือน 11 นะครับปี 69 ด้วยนะก็แปลว่า warranty บวก BSI ยังเหลือยาวๆกันเลยนะครับอีกปีกว่าๆนะและคันนี้นะครับเครื่องยนต์พอเปิดฝาโปรงมาบอกเลยว่าแห้งกริบนะครับไม่มีย้อยไม่มีเยิ้มนะครับก็เป็นรถหนึ่งรุ่นที่เจ้าของเก่าดูแลรักษามาเป็นอย่างดีนะตัดกลับมาที่ภาพปัจจุบันดีกว่านะครับตอนนี้เราได้มีการตกแต่งให้เรียบร้อยนะครับมีความหล่อขึ้นจากตัวเดิมเยอะขึ้นมากๆเลยใช่ไหมครับอ่ะอย่างแรกที่ผมทำเข้าไปนะครับมีอะไรบ้างเนาะกระจังหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นสไตล์ M5 พร้อมโลโก้แถบ3สีแบบนี้นะครับเพิ่มความโดดเด่นเข้าไปนะครับยังไม่หมดแค่นี้นะครับกันชนหน้าเดิมๆเนี่ยเป็น M Sport แต่ก็ยังไม่ทันสมัยพอนะครับก็เลยจับเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับกันชนหน้านะครับสเกิร์ตข้างกันชนท้ายเปลี่ยนใหม่เป็นทรง M5 นะครับเขาเรียกว่า M5 CS LCI นะครับจะได้ไฟหน้านะครับเป็นตัวเลเซอร์สีฟ้าแบบนี้นะครับและได้ตัว daytime สีขาวสวยๆนะครับที่มีความโดดเด่นเท่กว่าใครๆนะยังไม่หมดแค่นี้นะครับสเกิร์ตก็ติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปนะเป็นงานคาร์บอน Kevlar แท้ 3 ชิ้นนะครับก็บอกเลยว่าค่อนข้างสุดอยู่แล้วนะครับถัดมาล้อแม็กนะครับก็เปลี่ยนใหม่นะเลือกใช้เป็นตัวล้อเลนโซ่แท้ขอบ 20 นิ้วนะครับเลือกใช้สีเป็นตัวเทากันแบบนี้นะแล้วก็ลายเนี่ยเป็นลายก้านทีๆนะครับมาพร้อมนวัตกรรมที่เขาเรียกว่า Light Tech Plus นะครับซึ่งน้ำหนักมันเบามากๆนะครับและยางก็เป็นยางเบิกใหม่ปี 2025 นะก็ใช้กันยาวๆนะครับไม่ต่ำกว่า 50,000 กิโลสบายๆนะครับจากนั้นก็มีการจัดทรงด้วยนะมีการเปลี่ยนนะครับสปริงโหลดมาให้ของ Eibach นะครับจากประเทศเยอรมนีแท้นะครับทำให้รถมีความสวยมากขึ้นแล้วก็ขับขี่ดีขึ้นนะครับ firm ขึ้นแล้วก็ fitment นะครับเป๊ะๆแบบนี้เลยเนาะถัดมาแก้มข้างนะครับได้โลโก้ M มาจากโรงงานเพราะว่ารุ่นนี้เป็นตัว M Sport แท้นะครับแล้วก็สเกิร์ตข้างมีการติดตั้งมาให้ใหม่เนาะเป็นงานคาร์บอน Kevlar นะครับก็ทำให้ side skirt ด้านข้างเนี่ยมีความเต็มมากขึ้นนะครับรับกับตัวด้านหลังด้วยนะที่มีการใส่ตัวกันชนท้ายนะครับแบบนี้เลยไว้ง่ายครบชุดทั้งคันนะครับยังไม่หมดนะครับด้านบนยังมีสปอยเลอร์หลังมีการติดตั้งมาให้ใหม่นะเป็นงานคาร์บอน Kevlar แท้เช่นกันนะครับแล้วก็เป็นทรง M Performance นะที่สวยงามมากๆนะครับและนะครับคนส่วนใหญ่สงสัยว่าเฮ้ยเจ้าสปอยเลอร์หลังเนี่ยกับ Dark Tail มันแตกต่างกันอย่างไรนะครับทีมงานรู้ไหม ไม่รู้ใช่ไหมอ่ะโอเคเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะคำว่า Duck Tail เนี่ยจริงๆ มันคือสั้นๆ Duck Tail Duck แปลว่าเป็ดนั่นแหละนะครับเขาเรียกว่าตูดเป็ดนะครับหรือว่าสปอยหลังเล็กๆนะครับก็คือความหมายเดียวกันนั่นเองนะครับไม่ได้แตกต่างอะไรกันแล้วแต่เราจะเรียกนะ อ่ะถัดมานะครับด้านล่างดีกว่ากันชนท้าย M5 นะครับจะมีครีบแบบนี้มาให้นะเป็นช่อง diffuser นะครับมาพร้อมปลายท่อที่ทำให้ใหม่นะครับเป็นงาน Akrapovic นะครับสีดำแล้วก็ข้างนอกเนี่ยเป็นตัว dry carbon ด้วยนะครับ อ่ะส่วนภายในนะครับคันนี้โอ้โหบอกเลยว่าสภาพใหม่มากอย่างที่เราเห็นใช่ไหมฮะทั้งบ้านหน้าและด้านหลังนะครับเจ้าของเก่าดูแลมาเป็นอย่างดีนะครับอันนี้คือแค่ล้างๆก็เสร็จแล้วนะครับไม่ยากเลยคันนี้นะครับพวงมาลัยก็ใหม่กริบนะครับแทบไม่มีริ้วรอยนะครับเจ้าของเก่าดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะครับและหน้าจอของเขานะครับสวยงามมากโอ้โห พลาสติกของเขาเนี่ยที่บอกไปยังไม่แกะจริงๆนะครับคือต้องบอกว่าใครที่เขารักของหวงของเนี่ยเขาไม่อยากให้สินค้าหรือว่าของเขาเนี่ยมันเก่าไงก็เลยอยากจะแบบแปะไว้ให้นานที่สุดนะครับที่ทำจะนานได้นะอย่างเช่นนะครับหน้าจอเนี่ยหรือ อะไรก็แล้วแต่ที่เราแบบ หวงอ่ะเราก็จะแบบรักษาเขาเป็นอย่างดีไง เหมือนพ่อผมนะ เขาจะขายรถนะวันที่ขายรถออกไปนะครับเขาบอกลูกค้าว่าไงรู้ไหมฮะเขามาซื้อที่บ้านเนี่ย บอกคุณรู้ไหมเนี่ยเล่มนี้ ผมรักมันมากนะและทุกวันนี้ผมยังอ่านมันไม่จบเลย <laughs> ตลกไหม คู่มือพ่อผมยังอ่านไม่จบนะครับขายซะแล้วนะครับก็เป็นเรื่องที่ตลกเพราะว่าจริงๆรถใหม่ๆเนี่ยส่วนใหญ่มันไม่ค่อยมีปัญหาไงไม่ค่อยมีอะไรก็เลยไม่ค่อยได้เปิดดูหรอกนะครับประมาณนั้นอ่ะถัดมานะครับรุ่นนี้นะครับจะได้จอมาแบบใหญ่ๆนะคอนโซลกลางนะครับเป็นแบบคาร์บอน Kevlar สีบรอนซ์ใช่ไหมครับโหมดการขับขี่มีให้เลือกหลายๆโหมดนะครับอย่างเช่นโหมดสปอร์ตนะครับ Comfort Eco Pro นะครับมีแบบหลากหลายเลยนะแล้วแต่เราจะชอบนะครับถัดมานะครับไปดูห้องเครื่องดีกว่าคันนี้แอบบอกเลยว่าไม่ใช่ตัว plug-in นะเป็นตัวดีเซลด้วย ที่ให้ความประหยัดพลังงานแบบขั้นเทพสุดยอดนะครับ1ถังวิ่งได้ไกลสูงสุดถึง 1,000 กิโลนะครับมีค่ายไหนทำได้หรือเปล่านะครับเนี่ยเครื่องยนต์โอ้โหใหม่มาก Twin Power Turbo นะครับที่เป็นเครื่องยนต์ที่ขึ้นชื่อนะครับระดับโลกนะครับทั่วโลกนิยมกันมากๆแล้วก็อึดนะครับทนทานนะครับดูแลรักษาง่ายมากๆด้วยนะแล้วก็ที่สำคัญคันนี้ใหม่กริบเลยนะครับแทบไม่ต้องทำอะไรเพราะตอนที่มาอย่างเห็นรูปใช่ไหมคือมันใหม่อยู่แล้วเจ้าของเก่าดูแลดีอยู่แล้วนะครับมาเราก็ทำความสะอาดนิดหน่อยก็โอ้เอี่ยมเลยนะครับอ่ะส่วนโครงสร้างนะครับหลักๆก็เหมือนเดิมนะด้านหน้าด้านข้างด้านหลังนะครับไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับตรวจจากโตต้าชัวร์นะครับตรวจจากต้นตาลนะครับก็การันตีได้เลยนะมาฟังราคากันไหมป้ายแดงเท่าไหร่นะครับ3,500,000 กว่าบาทใช่ไหมครับวันนี้หายไปแล้วเกือบ2 ล้านนะครับ3 ล้าน 5นี่ไม่รวมของแต่งนะแต่วันนี้นะครับผมเสนอขายให้เพียง 1,690,000 บาทเท่านั้นนะครับคุ้มหรือยังนะครับหายไปเกิน 60% แล้วนะกับเจ้า BMW นะครับ G30 คันนี้ 520D M Sport แท้จากโรงงานมาพร้อมปี 20 แล้วก็จดทะเบียน 2021 แท้ๆด้วยนะเด็กใหม่ 90,000 กิโล warranty ศูนย์ยังเหลือนะครับชุดแต่งรอบคันเบิกใหม่ทั้งคันแบบนี้นะครับโอ้โหใครมองหาสีขาวดีเซลนะครับไม่ควรพลาดและที่สำคัญนะครับจัดไฟแนนซ์เต็มด้วยนะออกรถง่ายๆเพียงบาทเดียวนะครับอยู่ต่างจังหวัดซื้อได้ไหมนะครับสบายมากผมมีบริการไฟแนนซ์นะครับให้ทุกที่ทั่วประเทศเหมือนเดิมนะและสุดท้ายนะครับซื้อต้นตาลต้องได้รถแต่งเท่มีสไตล์กว่าใครๆแน่นอน